ที่มันมีอยู่แล้วนะ มา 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 เอิ้นยะได้ อายบ้านอายเมืองเขาได้ บ่ได้แม่นอยู่ของเฮาได้
กับข้าวเยอะแยะค่ะ โอ้ กินได้ ถ่ายคลิปอันนี้นะ
ขออนุญาต
เอาอันนั้นค่อยมานะคะ ขาตั้งนะ เออ นั่นแหละ เอามา
จะกินข้าวไม่ได้นะคะ ต้องเปิดแมสนะคะ
บอกนั่นละ
ปิดแมสอยู่เลย
ปิดแล้วกินไม่ได้นะคะ
ปิดเลยค่ะ ปิดเลย
ปิดเลยใช่ไหม
โอ้ย มาเจอก๋วยเตี๋ยวเด้ค่ะ
โอ้ย บอกใช่ก๋วยเตี๋ยว
ถ้วยใหญ่มาจ้า
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จานเท่าพอกันอยู่เลย
ยังหมดใจไม่ได้
จ่าย
เฮ้ย บางม่วงมาได้คุณผู้ชมไหม
พอดีเลย
สิเลออัน
อันไหน
ปุ๊บเราไปได้เข้ามา
กินข้าวเด้อ มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
ซ้ำนะ มะม่วงที่อยู่ในน้ำมันนะ
น้องนะ
มะม่วงอยู่ในฝาซีเคาะพนักเทศนั้นแกะอันนั้นไว้นะ
เอาจานมาอีกเลยเด้อเฮ้ย
เอาจานไม่ได้ละ
ครับเดี๋ยวเฮ้ย
เออ ตำหุ่งก่อนนะ
เอาไปมา
น้องอ้อ ตำมะละกอน่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาจานนี้ให้น้องอ้อ
ตักให้
มาตักให้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยงับไปอีกเล็กน้อย
โอเค
อ้าว
เอาน้ำมันมาด้วย โอ้โห เดี๋ยวสิถ่ายคลิป
หันหลังให้แบบ
ใช่ จะหันหลัง
จ้ะ จ้ะ
ให้แบบว่าเขาเห็นว่าน่าอร่อยเนาะ
เอากระปูมาวันนี้
เขาเรียกปูหินยายรองเอามาฝากนะคะ ยายเป็นยังไง อร่อยไหม
สุดยอด
แกงเห็ดเอาไหม เอาแค่หมูแล้วก็
แล้วก็ผัดหมี่
จ้ะ
เอาคุณยายสายยัดไว้ก่อน
รวมพลคน
อย่ายาว
เดี๋ยวยับไปอีก โอ้ย พี่ลึกกึ่เนาะ พี่น้องหลายกระแทะร้านอันนี้
เพราะว่าเรากินข้าวด้วยกัน ไม่ได้เอาอันหมูมาเนาะ ที่มันเป็นอันที่
ไม่ได้ไล่ทำคลิป
แต่ว่าอย่าให้เห็นคนเยอะเหมือนเดิมเลย หันมาเห็นเจ้าของคือเก่า หันเห็นแต่เจ้าของ
เอาข้าวปุ้นให้หนู เออ มา มา ที่มานั่ง
เดี๋ยวข้าวปุ้นมา
กินอยู่ในบ้านเราไม่ได้ไปกินสาธารณะดอก กินอยู่ในบ้านไม่เป็นไร ถ้าเปิดปากแล้วมันก็กินบ่ได้เนาะ
ถ้าปิด
เออ ถ้าปิดปากมันจะเอาเข้าตรงไหนอู้
เจ้าอยาก
ใส่กระปุกเลยด้วย
ทุกคนค่ะ กินด้วยกันนะ อันนี้ก็จะมีส้มตำก็มีผัดหมี่ ก็มี
ไอ้ยกไปให้กับเจ้าใส่มันสิ
แล้วก็กินให้ดูนะ กินให้เบิ่งเนาะ
อืม
ม
อุ้ย อีนาย
นี่อร่อยจริงอ่ะ เออ สมสารสมลือเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี กะย้อนดอก กะย้อนดอกแม่จำลองแล้วโฆษณาแม่
ไม่จ่ายค่าโฆษณาเลย
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ขอบอก
เอามาแล้วสิ
อุ้ยแซ่บจริง
ใช่ไหม
ส้มตำแซ่บจริงค่ะ
รอบหน้าเรียกเพื่อนมากินนะ
อีปูนะ อีปู
เอาก่อน
นี่เป็นกระปูคั่ว ปูคั่วเรียบร้อย ปูหินนะ แม่จำลองบอกว่าปูหิน
ปูหิน
ไต่ละลาน
ไต่ละลาน
แม่นบ่แม่ ปูหินบ่
ปูไต่ละลานเลย
ปูหิน
ได้
แต่เก่าเขาเอิ้นว่ากระปูขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
ปูขี้เหล็ก
คั่วใส่เกลืออ่อนๆ
นะ พอมาพัดลมปิ้นหูกับเจ้าเขานะ เจ้าทุกคนนี่ก็ได้
ทำให้สูกิน
อร่อย ส้มตำอร่อยมากทุกคน ขอบอก
ไม่ได้กินจะเสียใจใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ ไม่ได้กินจะเสียใจนะคะ ใครยังไม่ได้กินอย่าเพิ่งตายนะคะ
นี่จะกินแกงเห็ดให้ดูยายรอง ว่าแกงเห็ดยายรองอร่อยมาก
แกงเห็ด ยายจำลองใครตำ ใครแกง
จักแล้ว
ยายจำลองมาบอก โอ้
แก้วแก้ว
ต้ม ต้มแล้วก็คุณเจ้าก็มา
ยื้อเอานะ
ยื้อเอาใช่ไหม เอานี่ก๋วยเตี๋ยวเด้อ นี่ก๋วยเตี๋ยวอาปรุงแล้ว
ชากินข้าวปุ้น
เดี๋ยวเริ่มโทยนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่กินน้ำเหนียวเด้อ อร่อยมาก
บอกเดี๋ยวบ้าน
ขอบคุณค่ะ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายบักเขือ
พยายามจะบ่มาอีกนะ ก็เลย
เอาข้าว ไผจะเอาที่ข้าวอยู่นี่เด้อ
บริการน้องเขาหน่อย เฮ้ย ข้าวของเขาเป็นอย่างนี้เด้อ ลุงกบเอาของเขา
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้ ชาก็กินอร่อย
อื้อหือ อร่อย เว้ย เจ้าอยู่อย่างเถิง
อยู่ส่งคู่อัน
อ่ะ เอาไปเถอะ
อร่อยมาก ชอบกินค่ะ
ผักอันนี้นะ ธรรมชาติน้ำสะอาดนะนี่
อร่อย
อ่ะ ไป
ถ้าแค่ฟังยายรองพูดเนี่ยก็น้ำลายสอแล้วนะ แต่ได้
แซ่บบ่
ชิมเองนี่อร่อยจริงๆ
แซ่บ
ขอบอกทุกคน
ลองมาปะเลย
อร่อยจริง
ไปกินกันหลายนะคะ
อันนี้เป็นฝีมือของเจ้าของร้านเลยนะคะ เจ้าของร้านผ้าคาม ที่อยู่หนองบ่อ
ใครมาก็จะทำให้กินค่ะ
ผู้ใดมาก็นัดมาล่วงหน้าเด้อ บ่ทันแล้ว บ่อยู่ แต่อร่อยจริงๆนะ ขอบอกนะ ส้มตำอะไร
เห็นไหม
ไม่เคยกินส้มตำที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยอะ
เดี๋ยวกินไงส่งกับเพื่อนน้องนะ
เนี่ยกินกับอีปูอ่ะ กินเป็นไหมทุกคน
เปิดร้านขายส้มตำก็ได้
อร่อยนะ
ขายจัดเสื้อผ้าก็ได้
ปูเนี่ยยายลองหาเองกับมือเลยนะ
กินเลยค่ะ
เมื่อวานแกไปซ่อน
เอาข้าวนะ ถือเอาสิตักแกงเห็ดให้เลย
ก็จบคลิปแค่นี้นะ 5 นาทีพอจบค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายนะจ้า สวัสดีค่ะ